สวัสดีครับผมพบกับเพจ มิตซูเหนือเมฆครับ by นักบินเมฆนะครับ วันนี้เมฆมา ไม่ได้รีวิวเรื่องของสเปค เรียกว่าสเปคของที่ให้แถมให้กับลูกค้าแล้วกัน วันนี้เรามารีวิวชุดแต่ง Nexzter นะครับ2คันในประเทศไทยที่เพิ่งติดตั้งเลยนะครับ เรียกว่ามาดูกันว่าเป็นยังไงมาพบกับคันแรกก่อนนี่คือคันแรกในประเทศนะครับจะบอกไว้ว่าทำไมถึงเป็นคันแรกในประเทศพอดี อันนี้คือรถของทางเจ้าของ Nexzter เองเลยนะครับผมเรียกว่าคันนี้เป็นรถโชว์เลยนะครับคันนี้ เจ้าของซื้อคันนี้ไปเพื่อทำการขึ้นรูปขึ้นมาเลยนะครับ ไม่ได้เรียกว่าแค่เอามาทำเอาแบบไปทำอย่างเดียว นี่เอาซื้อรถไปเลยเพื่ออะไรคือ1ลูกค้า เจ้าของเองต้องการที่จะเรียกว่าให้มีเวลาในการออกแบบ แล้วก็ขึ้นรูปกับตัวรถจริงขึ้นมา เรียกว่าให้สวยงามแล้วก็เข้ารูปอย่างเนียบๆเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูกันบ้างว่าคันนี้นะครับ อันนี้คือชุดเต็มเลยนะว่ามีอะไรนะครับ เริ่มกันมาจากด้านบนเลยนะครับ นี่เรียกว่า hood ละกันนะ hood นะครับ hood นี้เป็น hood เฉพาะรุ่นของ Xpander Cross ขึ้นมาเลย เรียกว่าถ้าท่านที่ต้องการชอบความแปลกใหม่ ความเรียกว่าดุดันขึ้นไม่เหมือนใครนะครับ ตัวนี้รับรองได้เลยว่า แน่นอนว่าไม่เหมือนใครและไม่เหมือนรุ่นใด ๆ นะครับสำหรับ hood ของ Xpander Cross นะครับ แล้วก็ติดตั้งของตัว ชุดโลโก้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ตัวหนังสือขึ้นมา ถัดมามาดูถึงด้านล่างกันบ้างนะครับ ด้านล่างนะครับตัวนี้นะครับชุดแต่งนะชุดแต่งของตัวนี้จะมีทั้งหมด 2 สีแล้วกันเนาะมีตั้งแต่สี ขอบที่เป็นสีตัวสีเงินหรือว่าสีแดงขึ้นอยู่แล้วลูกค้าชอบว่าอยากได้สีอะไรสั่งเข้ามาได้นะครับผมด้านล่างนะครับ ชุดแต่งของ Nexzter เองนะครับเขาถ่ายทอดเรียกว่าความสปอร์ตมา ตั้งแต่ของตัวรุ่น GT นะครับจนมาถึงรุ่นของตัว Cross เองเขาก็ยังให้ถึงความสปอร์ตขึ้นมา เรียกความเท่ขึ้นมา แล้วก็อย่างหนึ่งตัวสเกิร์ตของ Nexzter เองเขาจะไม่ทำสเกิร์ตที่เตี้ยและทำให้รถขับยากนะครับ เรามาดูกันนะตั้งแต่ด้านล่างเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวสีเองนะครับ ตัวนี้เน้นถึงความเป็นตัว C นะครับ ตัว C คืออะไรนะครับทำไมถึงเรียกตัว C เพราะว่าอย่างหนึ่งคือด้านบนของตัวนี้นะครับ ชาวมิตซูเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ชาว GT หรือชาว Cross นะจะรู้ว่าตัวนี้นะครับจะเรียกว่าตัว C นะครับ ตัวนี้นะเขาเลยถ่ายทอดเรียกว่ามีคอนเซ็ปต์ตัว C ขึ้นมาถึงด้านตรงนี้ขึ้นมานะครับ ครอบของตัวชุดไฟตัดหมอกที่อยู่ด้านในตรงนี้นะครับผม ส่วนของด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น คุมมาถึงด้านนี้นะครับ ปล่อยช่องลมใหญ่ ๆ อันนี้ไว้เพื่ออะไร เพราะว่าช่องลมตรงนี้เองนะทางมิตซูบิชิเองออกแบบมาอยู่แล้วว่าทำให้ช่องลมขนาดใหญ่เพื่อต้องการให้เครื่องยนต์นะครับมีการระบายอากาศที่ดีนะครับ ทาง Nexzter เองเขาก็เลยหลบตรงนี้มาไว้นะครับ เพียงแต่ทำเป็นสเกิร์ตลงมาด้านล่างนะครับ พร้อมกับทำทรง diffuser ด้านหน้าขึ้นมาให้เลยครับ เรียกว่าสปอร์ตและสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ มาเรามาดูถึงอีกเวอร์ชันหนึ่งละกันมาดูของทางคันนี้นะครับ ที่บอกว่าสามารถเลือกว่า จะเป็นสีเงินหรือสีแดงได้นะครับ ตัวสีแดงเองนะครับก็จะได้อีก feeling หนึ่งก็คือเรื่องของความว่าโฉบเฉี่ยวนะครับสำหรับสีแดงที่เพิ่มขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวนี้นะครับแล้วมาต่อกันนะครับผมนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีของสีตัวด้านนี้นะครับ ปกติแล้วถ้าเป็นยี่ห้ออื่นละกันเนาะตัวยี่ห้ออื่นนะตรงนี้เขาจะใช้เป็นสีดำด้านกันทั้งหมดนะครับ Nexzter เป็นผู้นำนะครับ เริ่มต้นมาก่อนเลย เป็นด้วยกันสีดำเงาขึ้นมานะครับ เพิ่มเรียกว่าเพิ่ม ความสปอร์ตให้แก่ตัวรถละกันเนาะเพราะว่าอย่างหนึ่งคือเจ้าของตัว Cross เองนะครับเขาจะเน้นการออกแบบมาที่บึกบึนนะครับ ของ Nexzter เลยทำชุดแต่งมาเพื่อให้ตัวรถดูเองดูสปอร์ตขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวงั้นเราไปดูของตัวด้านข้างกันว่า Nexzter เขาเป็นยังไงมาบ้างนะครับผม มาครับมาพบกับด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างของเจ้าตัว Nexzter เองนะครับเขาจะไม่ได้ทำตัวสเกิร์ตขึ้นมาด้านข้างนะครับ แต่เขาออกแบบเพื่อให้รองรับของการติดตั้งบันไดข้างขึ้นมานะครับผมบันไดข้างก็จะเป็นทรงแบบนี้นะครับ คือด้านหน้าเป็นสีดำด้านแล้วก็เป็นสีเงินเงาเงาอย่างนี้ขึ้นมา ใช้งานได้จริงนะครับสำหรับเจ้าตัวบันไดนี้นะครับ ปกติบันไดนี้หลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าเอาไว้ก้าวขึ้นรถหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วอ่ะ Xpander อ่ะ เป็นรถที่ไม่เรียกว่าไม่ได้สูงขนาดนั้น จริงๆจะเหมาะกับการที่เราสามารถก้าวเก็บของบนรถก็ได้นะครับ หรือว่า ใช้ให้ผู้สูงอายุขึ้นก็ได้ในกรณีที่ผู้สูงอายุอาจจะขึ้นยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราเป็นวัยรุ่นหรือว่าโดยทั่วไปอย่างเงี้ยเรียกว่า Xpander เป็นรถที่ไม่ได้ขึ้นยากเพราะว่าเนื่องจากความสูงเขากลางพอดีนะครับสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันว่าเป็นยังไงกันต่อ มาครับ เรามาดูในส่วนของการด้านหลังกันบ้างนะครับสำหรับชุดแต่ง Nexzter เราดูอย่างด้านบนก่อนละกันหน้านี่นะครับ เรียกว่าสปอยเลอร์นะครับ ทรงตัวนี้ถ้าโดยปกติแล้วนะครับ ก็เขาจะมีในส่วนของตัว Cross เองเขาจะมีส่วนของมายื่นอยู่ประมาณนี้เนาะถ้าลูกค้าที่ชอบของความเรียกว่าชุดแต่งที่ดูอลังการนะครับ เรียกว่าดูสปอร์ตนะครับตัวนี้นะครับสามารถเพิ่มของในส่วนของสปอยเลอร์ได้นี่เป็นชุดเต็มของสปอยเลอร์นะครับผมใส่ขึ้นมาจะทำให้ตัวรถโดดเด่นขึ้นมานะครับ เรียกว่าเป็นทรงสปอร์ตสปอร์ตขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ การออกแบบของเขาก็จะมีของเรื่องการกระดกขึ้นมาเพื่อปกติอะถ้ากระดกขึ้นมาก็คือ ระบบจะเพิ่มของแรงกดด้านท้ายรถขึ้นมานะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็มีตัดขอบสีดำขึ้นมานะครับ เรียกว่าทำให้ดู สปอร์ตขึ้นมายิ่งขึ้นนะครับ มาเราดูส่วนของด้านล่างกันบ้างนะครับ ด้านล่างนะครับอย่างที่เคยนะครับ Nexzter เองนะเขาชอบในการที่จะใส่ของการ ลวดลายของ diffuser เข้าไปนะเราจะเห็นได้ว่า diffuser ขนาดใหญ่อยู่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็นเอกลักษณ์มาก ๆ ของตัว Nexzter นะครับ ท่อนะครับ ท่อเป็นแบบทรงกลม4ท่อนะครับ ตัวนี้เรียกว่าท่อทรงกลมอ่ะเขาจะให้อารมณ์ถึงความสปอร์ตมากๆ เช่นเดียวคอนเซ็ปต์ที่อยู่ด้านหน้าที่ผมบอกเมื่อกี้ว่า Nexzter เขาจะชอบในการออกแบบให้ตัวรถมีความสปอร์ตมากๆนะครับ เรียกว่าตัวนี้สวยงามเลยทีเดียว ตัวกันชนหลังเองนะครับ ตัวนี้เขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีดำเงานะครับผมวันนี้เรียกว่า ใหญ่ๆ ชิ้นจะโตเลยทีเดียว แล้วก็มีพวกเงาไอตัวสะท้อนทับทิมเนี่ยอยู่ด้านในอยู่เหมือนเดิมนะครับ ด้านหลังพร้อมกับสติกเกอร์ของ Nexzter นะครับผมอยู่ Nexzter Auto Sport อยู่ด้านหลัง เรียกว่าสวยงามมากๆเลยนะ เป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้าตัว เรียกว่าเจ้าตัวของชุดแต่งของ Nexzter นะครับ ทุกท่านว่าเห็นว่ายังไงบ้างชอบหรือไม่ชอบยังไง เดี๋ยวเราลองมาดูภาพรวมแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นไงบ้างสำหรับ 2 คันนี้นะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะอันนี้ให้ดูภาพรวมเลยว่าเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าลูกค้าถูกใจชอบใจยังไงนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับผมชอบส่วนลูกค้าที่จองรถกับเมฆไปแล้วออกรถกับเมฆไปแล้วนะครับ สนใจในชุดแต่ง Nexzter นี้ติดต่อเมฆเข้ามาได้เลยนะครับ เมฆมีพิเศษให้สำหรับลูกค้าเก่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมยังไงวันนี้ก็เมฆก็ขอบคุณมากๆนะครับในการรีวิวชุดแต่งของ Nexzter วันนี้ขอบคุณครับ
Fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I